ก่อนนะครับผมขายไม่ค่อยดีนะครับ จนได้มาเรียนคอร์สอาจารย์ฟูจิ มันทำให้ผมนะครับได้เห็นว่าขายดีขึ้น แล้วก็มียอดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ผมใช้เวลาไม่ถึง 2 เดือนครับ ยอดขึ้นถึง 10 เท่าเลย สวัสดีครับ ผมชื่อธนพัฒน์นิ่มเจริญวัน เจ้าของเพจ Cool Mac Master Video Expert นะครับ ก็สาเหตุที่ผมนะครับได้มาเรียนคอร์สของอาจารย์ฟูจิครับศาสตร์ทำให้คนอยากก็เพราะว่าผมนะครับต้องการเพิ่มรายได้นะครับเมื่อก่อนนะครับผมขายไม่ค่อยดีนะครับ จนได้มาเรียนคอร์สอาจารย์ฟูจิ มันทำให้ผมนะครับได้เห็นว่าขายดีขึ้น แล้วก็มียอดเพิ่มมากขึ้นนะครับ อาจารย์ฟูจิก็จะเน้นไปที่ความแตกต่าง แล้วก็วิธีเพิ่มมูลค่าสิ่งของเหล่านั้นนะครับ แล้วก็ทำให้คนเข้ามาซื้อของเรามากขึ้นด้วยนะครับ ถ้าจะพูดว่าอะไรที่ผมชอบมากที่สุดในคอร์สของอาจารย์ฟูจิก็คือ วิธีเพิ่มมูลค่าสิ่งของนะครับ และก็ทำให้มันแตกต่างอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากที่สุด ตอนแรกคอร์สของผมครับราคามันถูกนะครับ ทีนี้อาจารย์บอกว่าให้เพิ่มราคาให้มันแพงขึ้น แล้วก็เพิ่มมูลค่าเพิ่มคุณค่าในคอร์สนั้นให้มากขึ้น คนนะครับจะเห็นค่าจากราคานั่นเองนะครับ เมื่อของเราราคาถูกเขาจะไม่ค่อยเห็นค่าครับ อาจารย์บอกว่าให้ราคามันสูงขึ้นนะครับคนก็จะเข้ามา และคนก็จะเห็นค่าในสิ่งที่เราขายด้วยครับ ผมใช้เวลาไม่ถึง 2 เดือนครับ ยอดขึ้นถึง 10 เท่าเลยนะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกตกใจมากครับว่าเฮ้ยโหคนมันเข้ามามากขนาดนี้ ก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเพราะศาสตร์ทำให้อยากนั่นเองนะครับ ก็ขอขอบคุณครับอาจารย์ฟูจิที่ให้โอกาสดีๆสำหรับการเรียนศาสตร์ทำให้อยาก และผมก็ได้นี่ครับใบ certificate เรื่องการตัดต่อวิดีโอนะครับของ KineMaster เลยทำให้คนเข้ามาเรียนรู้มากขึ้นนะครับ และให้ความรู้แบบแน่นมากครับในคอร์สอย่าลืมนะครับไปเรียนของอาจารย์ฟูจิได้เลยครับ สุดยอดมากคอร์สเนี้ยเพิ่มมูลค่า เพิ่มราคา เพิ่มคนเข้ามาในเพจ แล้วก็เพิ่มคนติดตามทำให้ผมนะครับเป็นที่จดจำมากขึ้น แล้วก็รวมไปถึงการสร้างแบรนด์ สร้างสิ่งภาพลักษณ์ให้ติดตาให้ดูโดดเด่นด้วยครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งจริงๆครับ คุ้มค่ามากสุดยอดมากครับ สวัสดีครับ